พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ สอง สิงหาคม ราคาหุ้นบวกต่อเนื่องขึ้นมาทำจุดสูงสุดในรอบ สาม ปีครึ่งได้สำเร็จ สอดคล้องกับผลประกอบการที่กลับมาโดดเด่น ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกทันทีที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท ก่อนจะบวกต่อขึ้นไปแตะได้สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท ห้าสิบ สตางค์ หรือบวกขึ้นมาเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เราลองพูดถึงหุ้นบริษัท OISHI กรุ๊ป จำกัดมหาชน ทำธุรกิจผลิตและจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ร้าน OISHI บุฟเฟ่ ร้านชาบูชิ รวมถึงชาเขียว OISHI เป็นต้น OISHI ก่อตั้งโดยคุณตัน ภาสกรนที และต่อมาขายให้กับกลุ่มเสี่ยเจริญเบียร์ช้างเมื่อปี สี่เก้า โดยมีสัญญาบริหารงาน ห้า ปี ก่อนที่คุณตันจะถอนตัวออกมาสร้างแบรนด์อิชิตัน ทำให้สงครามชาเขียวดุเดือดขึ้นอีกครั้ง OISHI ภายใต้กลุ่มเบียร์ช้างกำไรยังคงเติบโตต่อเนื่อง แตะระดับหลักพันล้านบาท ก่อนที่จะวูบลงเหลือเพียง สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย ล้านบาทในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา พร้อมกับราคาหุ้นที่ร่วงลงแตะโลที่ ห้าสิบห้า บาทเมื่อปี ห้าเจ็ด ราคาหุ้น OISHI ที่ดีดตัวขึ้นมาอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นปี สะท้อนว่าปีนี้เป็นโอกาสที่จะกลับมาเป็นปีทองของ OISHI อีกครั้ง หลังผลประกอบการในช่วงครึ่งปีแรก ทำกำไรสุทธิได้ถึง เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท มากกว่าปี ห้าแปด ทั้งปี ผลประกอบการที่ดีมาจากสินค้าใหม่ของบริษัทตีตลาดได้สำเร็จ และยังสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดี จากการใช้กำลังการผลิตส่วนเกิน รับจ้างผลิตสินค้าที่ไม่ใช่ของบริษัท ทำให้อัตรากำไรสุทธิสูงเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนที่อยู่เพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากนี้ OISHI ยังมีสตอรี่รออยู่ การเจรจาซื้อร้านอาหารญี่ปุ่น และมีแผนที่จะไปเปิดร้านชาบูชิในประเทศลาวและกัมพูชาในปีหน้า ขณะที่นักวิเคราะห์มองว่ากำไรสุทธิของ OISHI ในปีนี้น่าจะทำจุดสูงสุดใหม่ได้อีกครั้ง โดยคาดว่าจะทำได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ล้านบาท และให้ราคาพื้นฐานไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติ วิชนันทธรรมบำรุง มองว่าสามารถเก็งกำไรหุ้น OISHI ได้ โดยซื้อที่แนวรับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และมีจุดขายตัดขาดทุนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท